โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีสู่รายการ VictoryCast นั่นเองรายการทำให้คุณเรียนรู้และสนุกพร้อมเรากับผม VictoryCast นั่นเองเกมนั้นกำลังชมคือเกม Minecraft นั่นเองนะครับผมซึ่งตอนนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษนั่นคือ โฟร์ เอส Gamer ที วี ด้วยนั่นเองนะฮะโอ้วันนี้เราจะมาเล่น
ยา
Bedwars กันนะครับในช่วงเวลาเที่ยงคืน <laughs> ยังแม่งเป็นช่วงเวลาที่แม่งไม่มีใครจะเล่นแล้วแหละจริงโอเคหวังว่ารอบนี้คงจะไม่เฟลเหมือนรอบที่แล้วนะฮะจริงๆผม
เล่นกันเตียงก่อนผม
<laughs> เอ้ยเมื่อกี้ก็กันแล้วนะเว้ยไม่ใช่ว่าไม่กันนะโอเคมามามาอืมแบบนี้โอ้โหแล้วมันไปไหนแล้ววะน่ะโอ้โห มามาเดี๋ยวตอบเองก็ได้
ถ้าพี่ไปตรงนั้นจะมีเหล็กอยู่นะ
ใช่ใช่ใช่มีเหล็กอยู่เฮ้ยบล็อกแม่งไม่แม่งไม่พอว่ะดูจากบล็อกแล้ว ดูสภาพบล็อก
ด่านนี้ตีเตียงง่ายด้วยโอ้
ยืบอือหือเก็บเก็บเก็บฟาร์มฟาร์มฟาร์มจ้าโอเคฮะเดี๋ยวเราเอาดาบเลเวลหนึ่งไปแล้วกันเนาะ <laughs> เราเอาดาบเลเวลหนึ่งคนละอันแล้วกันนะฮะอย่างอื่นก็ไม่ต้องเอาอะไรมากเอาแค่ stick เออเป็นห่วงแค่ stick นะฮะเอาไปไปนี่นี่นี่เอาไปคนละอันคนละอัน <laughs> ก็เอาเอาใช่เหรอเอาไปสองอันสองอันอ่านี่สองอัน
มันเข้าตัวพี่อะ โอ้พี่ให้มาสามอันเลย
ใช่เหรอเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โคตรใจดี
<laughs> ไม่เป็นไรเพราะว่าไงเราหน่วยกล้าตายอยู่แล้วเออเดี๋ยวแป๊บเดียวเดี๋ยวแม่งก็ตายแน่เลยโอเคเฮ้ยมันต่อบล็อกไปแล้วว่ะ อืมเราต้องการ ติ๊กสักอันหนึ่งมีไหมอ่าได้ละได้ละ
โอเค
อ่า อาหารอาหารสักอันหนึ่งเออ <laughs> ทุกอย่างแม่งอันหนึ่งเป๊ะเลยเป๊ะเป๊ะโอ้เดี๋ยวก่อนนะ ไม่มีชุดอ่ะ อืมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไปไปแล้วเหรอไปกลางแล้วใช่ป่ะโอเค อ่านี่เอาชุดก่อนคุณผู้ชม
โอ้โหทีมเราต่อขึ้นแบบ
โคตรเท่
มันต่อขึ้นแต่มันไม่มีบล็อกต่อไป โอเคไป
<laughs> แม่งเอาเอาเรื่องว่ะ
เฮ้ย
ทีมเราแม่งโหดว่ะ
เหลืองเหลือง
เฮ้ยเอาเรื่องว่ะเฮ้ยรอบนี้ต้องชนะแน่เลยแล้วก่อนนะมีสีไหนมั่งที่มันมีน้อยๆไม่มีเลยนี่หว่า
เท่ากันหมด
<laughs> เท่ากันเป๊ะเออ อะไรวะเท่ากันหมด
อ๋อทีมเราสีเขียวผมลืมมา
อืม โอเคสีเขียวไอ้นี่นะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟเวอร์คอเซิร์ฟเวอร์ไอ้นี่มันมันเน้นไอ้นี่ไม่ใช่เหรอใช่ป่ะ เซิร์ฟเวอร์คอสโมมันมันเน้นอะไรนะมันเน้นนี่นี่ diamond เออส่วนมากมันจะเน้น diamond เห็นพี่เก็บ diamond ก่อนมันไม่เหมือนเสกสินเสกสินมันจะเน้นทองอ่าเฮ้ยได้มาสิบเอ็ดก้อนว่ะ มันทำอะไรได้บ้างวะเนี่ยสิบเอ็ดก้อนนี้ <laughs> ไปฟาร์มมันแม่งได้เท่าไหร่วะเนี่ย เออเดี๋ยวก่อนนะโอ้
เฮ้ยครับผมทันนะ โอ้ไม่ทัน
ทันนะ โอ้ยไม่ทันเหรอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อืมเกือบแล้วล่ะ
เฮ้ยเฮ้ยฐานเราบอกฐานเราบอกฐานเราบอกเฮ้ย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 ฐานเราบอกฐานเราตกไปแล้วอือหือมาได้ไงวะ
เสียวไงเกือบไง
โอ้โห มาได้ไงวะเนี่ยโอเคมี diamond อยู่สิบเอ็ดเอาอะไรได้บ้าง โอ้เอาดาบได้ไหมเนี่ย
ธนูก็ได้ไป
ดาบ ธนูเหรอเออเอาธนูดีกว่าเนาะเอ้ยธนูโอ้โอเค ธนูธนู อ่า
ถ้าธนูไฟนี่โคตรดียิ่งดีเลย
โอ้โหมันไม่ดีดิโอ้มันต้องใช้ทองด้วยนี่ว่าโอ้
โอ้โหไปแล้ว
โหไม่มีเยี่ยมไปแล้วหนึ่งเว้ยไปแล้วหนึ่งโอเคทำไมไม่ได้ยินเสียงเกมเลยวะ เดี๋ยวก่อนนะ เออ โอ้โหไม่ได้ยินเสียงเกมเลยเนี่ย
บ๊ายบายนม
อืม โอเคอ่าเดี๋ยวเราเอา ไอ้นี่ไปหน่อยเนาะเออฮะมีทองไหมมีทองไหมอ่าเก็บก่อนเก็บก่อน โอ้โหเก็บเดี๋ยวก่อนนะมี diamond ขนาดนี้
โอ้ยเกี่ยว
เอา pickaxe ดีๆก่อนเออเอา pickaxe ดีๆ เฮ้ยอื้อหือตกใจ ลืมไปว่าทีมเราสีเขียว
เหมือนผมเลย
ตกใจเออนึกว่าแม่งแบบวิ่งเข้ามาระยะประชิดอะไรประมาณนี้ damage ห้าจุดสองห้านี่มันโอ้โหกากสุดเลยไปเนี่ย โอเคอัปเกรดหน่อยอัปเกรด ปึ๊บอือฮึ อ่าเรียบร้อยนะฮะตอนนี้ก็เอออาหารอีกโอ้โห จะไปแต่ละทีของนี่แม่งต้องให้พร้อม แต่ผลสุดท้าย <laughs> ผลสุดท้ายก็โดนยิงตาย โอ้แม่งไม่คุ้มเลย เยี่ยมเยี่ยมซ้ายขวาซ้ายขวาเลิกลากเลิกลาก
อื้อหือสีน้ำเงินโคตรเดือดตอนนี้แบบ
เดือดเหรอเดือดเหรอเดือดเหรอเหลือง
โอ้มพังแน่พี่พังแน่นอนโอ๊ยไม่พัง
เหลืองโอ้เหลืองเหลืองนี่น่าเนาะแน่นอนอ่ะน่าโดนมากเลยอยู่ข้างบนเนี่ย โอ้โหแต่ว่า ไปตอนนี้นี่คือเราเสียเลยว่าเราก็ไม่มีทองทองไม่มีในในฐานเราเหรอ
ไม่มีพี่
มีมีอยู่ตรงไหนไม่มีเหรอ
มีตรงกลางอย่างเดียว
โอ้โห นี่แม่งขาดแค่ธนูอ่ะขาดแค่ลูกธนูธนูมีแล้วแต่ไม่มีลูกธนูโธ่ โอเคกินอาหารก่อน เยี่ยมเยี่ยมโอเคโอเคมา มาเลยมาเลยอือหืออือหือเดี๋ยวก่อนฟาร์มฟาร์ม diamond ก่อน ฟาร์ม diamond ก่อนนี่มันทีมสีไหนวะเนี่ยทำไมมันไม่บอกสีด้วยวะตรงนี้ โอ้โหแต่ละทีม อะไรวะไม่บอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ๊ย
ไม่บอกสีด้วย <laughs> จะรู้ไหมวะเนี่ยทีมนี้เป็นสีไหนสีไหน
ลืมเอาอาหารมาอีกแล้ว
ไม่มี โอ้โหอาหารหมดแล้วเหรอมันไม่มีสัญลักษณ์บอกเลยอะ <laughs> อะไรวะ
<laughs>
มีอ๋อมีบอกด้านล่างอ๋อแล้วคือเราต้องเดินลงไปข้างล่างใช่ไหมโอ้นี่โอ้โหเยี่ยม เยี่ยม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 ฟาร์มก่อนฟาร์มก่อน
อ้าวเหลืองไม่หมดเหรอ
โอเค
ยังเหลือสองอีก
เหลืออีกเหรอโอ้โห
เดี๋ยวผมฆ่าเอง
เอาเรื่องไปเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว diamond มาแล้ว diamond มาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟาร์ม
เฮ้ย
ฟาร์มธนูไปให้ฟาร์มธนูไปให้เดี๋ยวก่อนใจเย็น
โอเคเหลืองหนึ่งโอ้โหอีกตัวหนึ่งมีดาบ
โอ้โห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 ชุดไม่มีชุดไม่มีมึงอย่างเท่เฮ้ยชุดไม่มีชุดไม่มีแต่แม่งเท่มากอ่ะเอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องไว้เฮ้ยเดี๋ยวกัน สงสัยเราต้องใช้สายโหดแล้วแหละ stick อันเดียวพอ ไม่ต้องเอาอะไรมากมายเลย
ผมเอา pickaxe
<laughs> stick อันเดียวพอมามามีใครมีใครมีใครจะลองเปล่า
ตรงกลางมีสีฟ้านะพี่
stick อันเดียวเนี่ย โอเคสีฟ้าใช่ไหม
โอ้โห stick เลยเหรอ
สีฟ้า โอ้โหโอ้โหโอ้โหธนูธนูธนูลงมาก่อนธนูลงมาก่อนลงมาก่อนลงมาก่อนโอ้ยกระเด็นกระเด็นกระเด็น
ขอโทษขอโทษ อืมไปนะ
เยี่ยม <laughs> ไอตัวนั้นแหละที่แม่งฆ่าพี่โอ้โหแม่งชุดก็ไม่มีแต่ดาบแต่ดาบแม่งน่าจะแรงว่ะมันแรงกว่ามันเลยแม่งทะลุทุกอย่างเลย
แต่มันถือ stick นะเมื่อกี้
เออโอ้โห โอเคโอเคฟาร์มฟาร์มไดฟาร์ม diamond ไปเดี๋ยวฟาร์มทองก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวผม
ปึ๊บปึ๊บโอเคได้มาสี่เองเหรอเนี่ยโอ้โหได้มาสี่ไม่คุ้มกับการแลกชีวิตมาเลย โอเค
โอ้ยสีแดงโคตรแน่นหนา
อืบอืบ แน่นหนามันเดือดมันเดือดสีน้ำเงินนี่แม่งเดือดจัดอะสีเหลืองนี่แม่ง <laughs> โอ้โห เหลือแค่คนเดียว โอเคโอเคเฮ้ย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 เอาบอ <laughs> สีแดงแม่งกำลังจะมาทีมเราเว้ยพี่ตบทีแม่งกระเด็น <laughs> เนี่ยบอกแล้ว
<laughs>
stick เนี่ยแม่งช่วยเราได้เยอะแต่ว่าก็ต้องมีดาบหน่อยว่ะ ตอนนะ
น่ากลัวชิบหายกวนมา
เออ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะโอ้โห ดาบแม่งใช้แค่ทองห้านี่มีทองสี่ ตายแล้ว
ตอนนี้น่าจะเดือด
เดือดว่ะตานี้ตานี้ ในกล่องนี้แม่งใช้กัน infinity ใช่เบ่งเลย <laughs> ไม่มีใครคิดจะฟาร์มเลย ฟาร์มอยู่แค่คนสองคนอ่าเก็บก่อนเก็บก่อนเออโอ้มีมีชุดด้วยนี่หว่า เยี่ยม อ่าตึ๊บแล้วก็อ่าเอาดาบหน่อย ปึ๊บแล้วก็เออ pickaxe ด้วยอืมถือว่าดีถือว่าดี ดีงามโอเคมีทองอยู่สี่นะที่ตัวถ้าเกิดต้องการบอก เอาไว้กองกลางนี่น่าจะไม่ไหว กองกลางนี่ใช้กันมั่วซั่วเลย เอาฟาร์มนิดนึงโอเค
ต้องทำกล่องกล่องลับอะ
อ่า อืมโอ้โหมันไม่มีดิกล่อง Ender นี่ก็ใช้ได้ทั้งทีมมากล่องไอ้นี่กล่องไม้นี่ก็
กล่องไม้พี่ต้องเอาไปแอบด้านหลังอะ
ใช้ได้ทั้งทีมเหมือนกัน
ผมทำกับเพื่อนประจำ
<laughs> แอบด้านหลัง <laughs> กว่าจะใช้ได้นี่คือแบบเสียเวลาเฮ้ย
ต้องแบบเนียน
ใครทิ้งเฮ้ยใครทิ้งใครทิ้งไว้ตรงนี้วะเนี่ย
อะไรอะ
<laughs> ใครทิ้งใครทิ้งเหล็กไว้เออเหล็ก <laughs> เออเดี๋ยวฟาร์มก่อนฟาร์มก่อนฟาร์มก่อนมีของไหมเอาไม่มีไม่มีเดี๋ยวลงล่างก่อนลงล่างโอเคโอเคมีทองมีทองฟาร์มก่อน
เหล็ก ผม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 
เยี่ยม
แดงแน่นหนาไม่ไปก่อนเอาเหลืองก่อนเอ้ยเหลืองโอ้โหเหลืองมีธนู
เยี่ยม เหลืองมีธนูโอ้แหลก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 โอ้เหลืองมีธนูเหรอ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันอยู่คนเดียวนี่แม่งเอาเรื่องไม่ใช่สีเหลืองชนะนะเว้ยสีเหลืองชนะนี่จบเลยนะ โอ้โห โอเค ที่ฐานไม่มีใครนี่หว่าเอ้ามีมี เดี๋ยวก่อนนะเรากลับมาเอาอะไรอ๋อกลับมาเอาเกาะโอเค ปึ๊บ
เฮ้ยยังจะแพ้โอ้โหชุดเต็มมาแทะ
อ๋อ ชุดเต็มชุดเต็มเขาเรียกว่าหนาแน่นหนาแน่น เดี๋ยวก่อนโอเคมามาพี่พร้อมแล้วบอก
แพ้คนไม่มีชุดว่าจะฟักมาก
เออพี่พร้อมแล้วบอกพี่พร้อมแล้วเฮ้ยนี่มันถูกเตียงมันถูกมันถูกปออะไรอ๋อ วางใหม่ไปเฮ้ย
มันจะทำแน่นหนาไง
อ๋อมันแน่นหนากว่าเดิมแน่นหนากว่าเดิมนี่เดี๋ยวต้องระวังข้างบนด้วยนะเว้ย ข้างบนนี้แม่งก็แบบมาได้เหมือนกันเนี่ยแม่งอาจจะไปซุ่มอยู่ข้างบนอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอเหลือคนสองคน
ต้องดูต้องดู
เฮ้ยสีแดงมันเข้าน้ำเงินว่ะ <laughs> แดงเข้าน้ำเงินว่ะ
แต่ว่าทีมเราได้ ทีมเราได้เปรียบตรงเนี่ยอยู่กลาง
เฮ้ย ตรงตรงที่เราเราอยู่ตรงกลางใช่ไหมโอเคแต่ว่าตอนนี้แดงแดงเข้าน้ำเงินว่ะ
ใช่
<laughs> เอาเรื่องไว้เฮ้ยแม่งไปกันสองคน เฮ้ยเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องลงไปบ้างนี่ว่ะน่าสนใจน่าสนใจ โอ้ยนายทีมนายน่าสนใจมาก
โอ้
ทีมนายน่าด้านล่างนี้ไม่มีอะไรแล้วใช่ป่ะด้านล่างด้านล่างไม่มีของเนาะ
มีมีทองพี่มีทอง ด้านล่างอ๋อด้านล่างกว่านี้เหรอหรืออะไร
ด้านล่างมีทองเหรอ อ่าฮะล่างสุดเลยอะ
ไม่มีอะไรเลย
โอ้โหเสียเวลามากบล็อกทรายก็
ที่ ที่เดินเล่น
<laughs> ที่เดินเล่น โอ้โหแย่ว่ะที่เดินเล่น โอเค เอ่อก่อนนะสีน้ำเงินนี่รู้สึกว่าน่าจะคุมสีแดงได้แล้วแหละสีน้ำเงินเนี่ย
ทีมเราดีอย่างหนึ่งพี่มีคนกัน
โอ้ยด้านล่างนี้แม่ง เออมีคนกันแม่งสบายแม่งสบายตรงนี้แหละโอ้ สีน้ำเงินแม่งหนาแน่นจัดว่ะโอเคตรงกลางนี้มันมีกล่อง Ender ของทีมเราหรือเปล่าจะได้เอามาวางไว้ เยี่ยมโอ้โหได้มาอะไรเนี่ยได้มาสิบหกว่ะหู ทองสิบหกนี่ทำอะไรได้บ้างเนี่ย
โอ้โหอย่างเลยหลายอย่างเลยไป
<laughs> หลายอย่างเลยนะ
ได้ดาได้ดาบเหล็กด้วย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอาไอ้นี่ดีกว่าเอาเอาเอาดาบดาบนี่เอาเป็น
อืม
ใช้ใช้เหล็กแลกเป็นเจ็ดดีกว่าแค่นั้นก็น่าจะพอละเดี๋ยวตกไปตายนี่แม่งไม่คุ้มมากเลย
ใช่
เดี๋ยวก่อนฟาร์มไปเรื่อยๆเออเอายาดีกว่าเอาเป็น เออกำลังหนึ่งโอเคกำลังหนึ่งอันก็พอละ อืมโอ้ใช้ได้ดีเว้ยเฮ้ย โอเค นี่ในกล่องในกล่องยังมีเหล็กเหลืออยู่
โอ้โหผมฆ่าเหลืองละโอ้โหไปแบบตัวไปตัวเปล่า
เอาได้ปะ ได้ <laughs> ไปตัวเปล่าเลยด้วยโคตรโหดโอเค เอ่อปล่อยเข้า
เหลืองจบแล้ว อันนี้ผมได้ฟาร์มสีเหลืองแล้ว
ปล่อยเข้าตาราง เยี่ยมโอ้โหฟาร์มสีเหลืองอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปหารอแป๊บ เตรียมอุปกรณ์ก่อนเตรียมอุปกรณ์ก่อน
เอาได้ดาบฟรีอีกเอา
โอเค เฮ้ยได้ดาบฟรีเอาเรื่องแล้วเนี่ย
มันโยนดาบทิ้งเอาไว้ด้วย
ดีแล้ว <laughs> ดีแล้วเนี่ยโยนไว้ก่อนไงก่อนตายอะไรอย่างงี้
ฝากที่เหลือด้วยอะไรเงี้ย
<laughs> โอเคฟาร์มไปปึ๊บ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 อืมสีแดงกับสีน้ำเงินนี่เขาเอาเรื่องอันนี้เนี่ยจริง รอให้มันฆ่ากันเองดีกว่าแล้วเราก็แบบยืนดูอะไรอย่างนี้ เพราะตรงกลางตรงกลางนี่สีเขียวทีมเรานี่ก็คุมอยู่เนี่ย แม่งฟาร์มไปเรื่อยๆเลย
ใช่
โอเค
ทีมเราอันนู้นก็คุมคุมบ้านเอาไว้แล้ว
เออคุมไอ้นั่นไอ้นั่นก็เตรียมตัว <laughs> คุมทุกอย่างอ่ะทีมเราเฮ้ยไม่แน่วันนี้ชนะวันนี้มากระดวงไปเฮ้ยโอ้โห pickaxe อะไรวะเนี่ย นี่มัน pickaxe มหาปลัยนี่ว่ะเอ้ยสวัสดีเอ้ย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 เอาบ่อเอาบ่อเฮ้ยเฮ้ยเอาบ่อเอาบ่อเอาบ่อเฮ้ยเอาบ่อเอาบ่อเฮ้ยเอาบ่อฮะเยี่ยมเยี่ยมเฮ้ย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 โอ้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 
พี่อย่าไปตายกับมันนะพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอากระเด็นกระเด็นไปกระเด็นไปกระเด็นไปกระเด็น
บาย
กระเด็นไปกระเด็นไปโอเคหาทาง
แล้วพี่ดูพี่ดู skin มันดิ
<laughs> ลิ้นห้อยด้วยลิ้นห้อยด้วยหน่อย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนหาทางขึ้นก่อนโอเค
อื ม
อู้อู้อู้โอ้โหพลาดพลาดพลาด เดี๋ยวก่อนนะไม่ได้เอายานี่มาเลยนี่ว่าไม่ได้เอายาฮิวมาเลยโอ้โหมีแต่ยาเพิ่มกำลังอย่างเดียว โอเคแต่ว่าตรงกลางนี่เราก็คุมอย่างเดียวเนาะโอ้ดีดีดี ดีนะทีมเรานี่มัน
อุ้ย
ช่วยเหลือ <laughs> อยู่ไหน
โดยลิ้นห้อยอีกแล้วพี่ไม่ไม่ดูสารฐานสีฟ้า
อยู่ไหนข้างล่างเหรอ อ๋ออยู่ฐานสีฟ้าเอ้ยมันเมื่อกี้มันอ๋อเนี่ยเนี่ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้ โคตรอายคน โอ้
<laughs> ไม่รู้ว่าสีฟ้ามันมีธนูหรือเปล่าพี่จะต่อไปข้างบนสูงอะ ใช่ป่าวะ
โอ้โหมันเริ่มหนาแน่นกว่าเดิมแล้วฐานเรา
หาเราหนาแน่นกว่าเดิมใช่ไหม
ใช่
เยี่ยมเยี่ยมเฮ้ยนี่พี่ต่อมาข้างบนแล้วเว้ยเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องว่ะเฮ้ยเฮ้ยแม่งเหมือนแม่งรู้ตัวว่ะกินยากินยาเพิ่มกำลังก่อน <laughs> กินยาเพิ่มกำลังก่อนมามามาเอาบ่เอาบ่ มันไปแล้วมันไปแล้วโอ้โหเกาะมันนี่แม่งแบบไม่แน่นหนาเลยอ่ะจริงโอ้โหคนน้อยมากเฮ้ยสีแดงไปแล้วสีแดงไปแล้ว
มาฐานเราเหรอ
เฮ้ยเอาแล้วเฮ้ยวอกันแล้ววอกันแล้วโอ้โหกระเด็นหมดเลยว่ะ โอ้แย่แย่แย่อย่างนี้ถ้าเกิดเราไปสีแดงก็ดีป่ะวะก็สีแดงแม่งของไม่มีเลยอ่ะ
เอาเหรอ
ก็มันตกเออก็มันตกตายไปเมื่อกี้มันกระเด็นหมดเลยอ่ะแล้วเกิดเราไปอ่ะ
อืมน่าสนใจน่าสนใจน่าสนใจ
เฮ้ยเฮ้ยไม่แน่ว่ะ เออเออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ต่อแป๊บ <laughs> ต่อแป๊บ <laughs> ต่อแป๊บต่อไปแล้วต่อไปแล้วเฮ้ยเหมือนแม่งอุ้ยโอ้โห ฐานแม่งก็แน่นหนาว่ะ แต่เราต้องเราเราต้องหาทางลงให้ได้เดี๋ยวก่อน ต้องหาทางลงให้ได้
ไม่มีใครบุกมาถึงฐานเราเลยเนี่ยตอนนี้
ต้องหาทางลง โอเคเหมือนสีแดงเลยสีแดงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนสีแดงออกมาแล้วตัวหนึ่งเออเฮ้ยออกมาสิ <laughs> ออกมาดิออกมาอุ้ยมันเห็นแล้วว่ะ <laughs> มันเห็นพี่แล้วว่ะ อุ้ยนี่ก่อนมันไม่เออมันมันออกมาแล้วตัวหนึ่งเหลืออีกตัวหนึ่ง
จริงเหรอ
พี่ไม่รู้แม่งจะออกมาเปล่า
เอ้า ไม่ใช่ไม่ใช่ทีมเราไม่ใช่ทีมเรา
อ้าว โอ้ตกใจตกใจตกใจ มันอยู่อ่ะ <laughs> มันเห็นแล้วอ่ะ โถถ้าเกิดมันยังไม่เห็นนี่น่าจะแจ่มอ่ะ
โอ้ทำไมสีแดงมันหนาแน่นขนาดนั้นอะ
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะโอ้โหแต่ว่ามันไม่ยอมออกมาเลยมันทิ้งเหล็กตลอดทางเลยพี่ก็เก็บมาตลอดทาง <laughs> ทิ้งไปทิ้งไปพี่ก็เก็บมาเออเออเอาเรื่องเอาเรื่องเลยอ่าเซฟก่อนเซฟก่อนเยี่ยมอ่า ไหนดูซิหมดยังยังไม่หมดเว้ยเฮ้ยแข็งแกร่ง
เฮ้ยไม่โอ๊ยเกือบหล่น
เกือบหล่นเกือบหล่นใจเย็นใจเย็นโอเคโอเคบล็อกทรายไม่มีแล้วเนี่ย
อ่า เฮ้ยผมบุกมาถึงสีแดงแล้วพี่แดงไม่มีใคร
เสีย เสียเสียตรงเนี้ยมันไม่มีบล็อกทรายโอ้โห มันไม่มีบล็อกทราย
อื้อหือมึงลุมต่อยกูสยับเลย
เฮ้ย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 
อื้อหือ
เฮ้ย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 โอ้โหโอ้โหเอาเรื่องเลยโอ้โห
พี่มาช่วยหน่อยดิ เอาคิวไปก่อนแล้วกัน
โอ้ยตายตาย
มีผมคิวเลยรัวๆเลย
อะไรวะเนี่ย รัวๆเลยฮะเดี๋ยวก่อน
แต่ว่ามันมันลุม
โอ้โห มันลุมว่ะเดี๋ยวก่อน
ลุมต่อยไงเว้ย
อย่างนี้อย่างนี้เราก็มี stick กับ pickaxe อย่างเดียวก็สบายเลยใช่ป่ะ
ใช่
อ่าได้ได้ได้เอางี้ใช่เอางี้ใช่ได้ได้ โอเคแหมมีทรายสักก้อนหนึ่งนะ เป็นอะไรที่ดีมาก เอ้ยฟื้บฟาร์มแล้ว ปึ๊บโอ้โห โอเคเลยโอเคแล้วโอเคแล้ว
ฟื้ฟาบเลยหนังนี้
โอ้โหนี่นี่ทีมเรานี่แม่งทำอะไรวะเนี่ย <laughs> แม่งเอาเรื่องชิบเป่งเลย โอ้โห
รีบ
เยี่ยม เฮ้ยเดี๋ยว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 
อื้อหือ
ได้เหล็กมาสามก้อนเว้ยเฮ้ยโอ้โห
เหล็กยี่สิบหกทีมเหลืองไม่มีใครมาเลย เยี่ยมเลย
ดีแล้วดีแล้วเอากลับเอากลับมาที่ฐานก่อนเดี๋ยวเหมือนพี่ <laughs> อุตส่าห์ไปฟาร์มไว้ตั้งเยอะโอ้โหแม่งร่วงหมดเลย
ใครผมกลับ
โอเคเออ เอาไอ้นี่หนึ่งอันแล้วก็เอาไอ้นี่หนึ่งอันโอเค อ่าเลี้ยงไว้แบบนี้เยี่ยม อืม อาหารหน่อยปึ๊บโอเคแค่นี้น่าจะพอโอเค
ดูหลังก่อน
ปึ๊บมี stick เว้ยมี stick อ่านี่ pickaxe นี่เอามาระดับกากสุดเลยมั้งเนี่ย <laughs> ไม่ต้องห่วงอะไรมาก
ระดับหนึ่งเหรอ
อือฮึ pickaxe นี่ระดับหนึ่งเลยคือแบบตายก็ก็ไม่เสียไงเออไม่เป็นไรตายก็ตายไปสิอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ต้องแบบชิวๆฮะ โอเคโอเคเมื่อกี้เราไปทางไหนนะเมื่อกี้สีอะไรสีน้ำเงินสีน้ำเงินโดนแล้วเหลือสีแดงใช่ไหม สีแดงโอ้โห
สีแดงใช่แล้วสีแดง
สีแดงสีแดงสีแดงมันต่อขึ้นมาข้างบนว่ะ สีแดงมันต่อขึ้นมาข้างบน โอ้โหนี่น่าจะคุยกับไอ้คนถือธนูด้วยเนี่ย
คน คนที่อยู่กลางไหมพี่
คุยกับมันได้นี่เออรู้เรื่องมากเลยเฮ้ย
ดูดิมันฟาร์มมันอยู่ตั้งนานแล้วนะผมเห็น
เฮ้ยมันมันมามันมากลางแล้วมันมากลางแล้วโอ้โหมันมากลางแล้วเว้ยเฮ้ย มันมากลางแล้วว่ะมันมากลางแล้วมันมากลางแล้วพี่ก็ไป พี่ก็ไปฐานมันแล้วพี่ก็ไปฐานมันแล้วเอาเรื่องไปเฮ้ยเอาเรื่องอุ้ยอุ้ยแม่งรู้เรื่องว่ะแม่งรู้ตัวว่ะโอ้โห
เอาเลย
โอ้ยแม่งรู้ตัวว่ะโธ่ อะไรเนี่ย อุตส่าห์กำลังไปเนียนๆเลย
นี่พี่พี่พี่มีเหล็กอยู่ในกล่อง
โอเคโอเคเออเดี๋ยวก่อนพี่นี่ยังไม่ห่วงอะไรมาก เอาแค่นี้พอ โอเคโอเคเนี่ยมีแค่นี้พอไม่ต้องการอะไรต้องการแค่ stick อย่างเดียว
ทีมเราก็เริ่มหนาแล้วพี่ไม่เป็นไร
เยี่ยม โอเค มามามาจะหลุดกลางหรือเปล่านั่นแหละประเด็นถ้าเกิดหลุดกลางนี่ก็จบเลยอ่ะ
เฮ้ยแดงพี่แดงอยู่ตรงกลาง
แกแดงอยู่กลางเอ้ยธนูธนูยังไปได้อยู่ธนูยังไปได้อยู่
โอเคแดงตายแล้ว
ธนู ธนูธนูทีมเรายังไปได้อยู่เว้ยเฮ้ยโอเคโอเคเอา
เห็นเขาฟาร์มตั้งแต่ต้นเกมเลยนะ
โอ้โหจริงเออเห็นฟาร์มแต่ต้นเกมแม่งเอาเรื่องว่ะ
เดี๋ยวมันก็เกิดอะไรอีกไม่นาน
แม่งเอาเรื่อง เอาเรื่องไว้เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
เฮ้ยแดงมีคนไปกลาง
เอาเรื่อง
คนเดียว
เยี่ยมใช่เหรอ
ดีเลย ดีเลยดี
ใช่เหรอใช่เหรอไปแล้วไปแล้วพี่ไปแล้วพี่ไปแล้ว
พี่ไปทางบน
พี่โอ้โหแม่งเอาเรื่องว่ะโอ้โห
พี่ดักไว้
โอ้โห
พี่ดักไว้ พี่รอไว้ พี่รอไว้
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
อุ้ยดาบมันดาบดาบมันแรงจัง
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนตีโอ้โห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  โอ้ยดาบไม่มีเลยว่ะตียังไงมันก็ไม่ร่วงแน่เลยอ่ะโอ้โห
เมื่อกี้ผมเกือบนั้นมันได้ละ
โอ้โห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  แม่งไม่ร่วงเลยว่ะ
ผมว่าแล้วของหายไปไหนหมด
อะไรวะ แม่งใช้กันไปหมดแล้วดิใช่ไหม
ไม่ใช่ คนนั้นใช้หมดเลย
โอ้โห เดี๋ยวก่อน แม่งทำไมแม่งแม่งอึดจังวะแม่งแบบไม่ลงอ่ะ
ใช่พี่
เอาแม่งไม่ลงจริง
ยากอ่ะ
อะไรวะ ดาบก็ไม่มีดาบเราก็ไม่มีเอ้ยแต่ว่าเราฟาร์มได้หลายที่นี่นาใช่ป่ะ
อืมเออว่ะผมไปฟาร์มทีมอื่นดีกว่า
เราฟาร์มได้หลายที่
แล้วค่อยไปแบบ
แต่แต่ขอแค่ว่ากลางเราอย่าหลุดอะถ้าเกิดเราหลุดนี่เราก็โอ้โหเกมเลย นี่แหละประเด็น
ผมเห็นกลางเราฟาร์มซะเยอะแต่ว่าไม่มีอะไรในกล่องเลย
<laughs> อ่าเราเราเรายังคุมกลางอยู่เนี่ยเออแจมแจมแจมไอ้งั้นเดี๋ยวไปฟาร์มก่อนไปฟาร์มก่อน เออเดี๋ยวไปฟาร์มก่อนไปฟาร์มนี่มาฟาร์มสีอะไรวะเนี่ย เหมือนมีคนจะมาฟาร์มแล้วนี่ว่า
มาดิ นี่ผมบุกแล้วเนี่ย
บุกแล้วเหรอ
<laughs>
บุกแล้วอ้าวเฮ้ยสีแดงอยู่นี่นี่ว่าเฮ้ยสีแดงสีแดงมันมาฟาร์มอ่ะเฮ้ยด้านหลังด้านหลังด้านหลังมันไปฐานเราแล้วอ่ะ
จริงเหรอ
มันไปฐานเราแล้วเออมันไปฐานเราแล้ว
ชิบหายแล้วเพื่อนเพื่อนเพื่อนยืนทำอะไรอะเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยมันไปฐานเราแล้วว่ะเอาเรื่องเฮ้ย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 ธนูมันไม่เห็นเป้าธนูมันไม่เห็นเป้า เฮ้ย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 แม่งเนียนแม่งเนียน
หึ
เฮ้ยเร็วเร็ว
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมันไปแล้วจ้า
เฮ้ยพี่มันขึ้นมาแล้ว มันขึ้นมาแล้วมันขึ้น
ไปแล้วมะไปแล้วไปแล้วไปเลยเดี๋ยวนอนใจเย็นใจเย็น
มัน มันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบน มันอยู่ข้างบน
ใจเย็น ข้างบนเหรอ
นะข้างบนอะ
ข้างบน ข้างบนข้างบนโอ้โหเซิร์ฟก็แหลกโอ้โห โอ้โหโอ้โหกระเด็นไปกระเด็นไปโอ้โหดาบมันสองทีรู้เรื่องว่ะเดี๋ยวก่อนพี่ไม่มีชุดเลยนี่ว่ะลืมไป
ใช่
โอเคโอเค
ฮ่าโคตรเสียวตอนนี้
โอ้โห ฆ่าได้ยัง อยู่ข้างบนนี่ว่ะ โอ้โหแม่งสร้างป้อมข้างบนน่ะ แล้วดูแบบโอ้โหแล้วดูธนูเราธนูเราแม่งไม่หันมามองเลยว่ะว่าข้างหลังเป็นยังไง แม่งไอ้นี่เป็นห่วงเป็นห่วงฐานทัพจริงๆเฮ้ยไอ้กระเด็นไปไม่ไม่กระเด็นว่ะเฮ้ยไม่กระเด็นแม่งไม่ไม่กระเด็นเลยอะเยี่ยมเยี่ยมตกแล้วเว้ยเอาเรื่องโอ้โห
ใช่ yeah
โอ้โห
มันมันชุดชุดแน่นไหมพี่
แน่นอ่ะแน่นเพราะมันไปฟาร์มมันไปฟาร์มสีน้ำเงินอ่ะ มันไปฟาร์มสีน้ำเงินมันฟาร์มตั้งนานแล้วตอนที่พี่เดินเข้าไปแม่งเดินสวนออกมาแต่ว่าพี่อยู่ข้างบนไงแม่งอยู่ข้างล่าง
โอ้
โอ้โห
สีแดงมันแน่นเกินแบบ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเฮ้ยตรงกลางมันไม่มีใครคุมหรอวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยตรงกลางไม่มีใครคุมอ่ะเอา เอาเอ้ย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 อย่าอย่า โอ้ยตรงกลางไม่มีใครคุมอ่ะมันหายไปไหนกันหมดวะเนี่ย
โอเค ผมไปละ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
โอเคตายละ เฮ้ยมันตัวหนึ่ง
โอเคโอเค อือหือ อือหือ พี่อุตส่าห์ไม่ฟาร์มที่ฐานเองแล้วนะเว้ย คนที่แม่งมีธนูแม่งไอ้นี่ว่ะ แม่งไม่ได้
ตายเหรอ
ไม่ มันมันอยู่ที่ฐานเรา
มันกลับมา
เออ มันอยู่ที่ฐานเรา มันไม่ยอมคุมกลางอ่ะ
อ๋อแบบกลับมาออกของอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่ สงสัยพี่คงต้องฟาร์มเองแล้วแหละ แต่ว่าเซิร์ฟเวอร์คอสโมมันมันต้องใช้ diamond น่ะ มันต้องใช้เวลา ในการเก็บ diamond แต่ละครั้งแต่ละครั้ง
นานมาก
เนี่ยได้มาเท่าไหร่ เออ ได้มาแค่ไหร่เนี่ยสี่โอ้โหสี่ก้อนเอาอะไรได้บ้างเนี่ย ธนูยังไม่ได้เลยมั้งใช่ปะธนูยังไม่ได้เลย
ใช่ ด้านล่างมีตัวหนึ่ง
โอเค โอเค เดี๋ยวพี่ฟาร์มแป๊บ พี่ฟาร์มแป๊บ เฮ้ย โอเค เยี่ยม ได้มาห้า ได้มาห้าทำอะไรได้บ้างวะเนี่ย
เดี๋ยวทีมแดงหายไปไหนหมด
โอเค โอเค ไม่ใช่ทีมแดงนี่บุกไปฐานเราหมดแล้วนะเว้ย ไม่หรอกมั้ง ดูต้องดูข้างๆด้วยนะ ข้างๆนี้แม่งแบบอยู่ด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้
ตาย
เยี่ยม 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 เอาไง ให้พี่ให้พี่ไปเอาของก่อนเปล่า
โอเคตายสองโอ้โหโคตรเดือดจังหวะนี้ เลือดเหลือเหลือครึ่งหัวใจอะ
โอ้โห ให้พี่ไปฟาร์มก่อนเปล่า หรือว่าไงไม่รู้ว่าพี่มาแล้วอ่ะ
เอาเลยพี่ มันเหลือตัวสุดท้ายแล้วพี่เหรอ
พี่มา ใช่เหรอ เดี๋ยวตัวสุดท้าย เอาเรื่องว่ะ อยู่ไหน
มันอยู่ไหนนี่แหละ
อยู่ไหน อยู่ไหนแน่ดิ อยู่ไหนวะ
ฐานเราไม่มีแล้วพี่ฐานไอ้ฐานนี้ไม่มีแล้ว
มันอยู่ด้านหลังเปล่า ด้านหลังฐานมันอะ
เออพี่ไปดูก่อน
เช็คก่อน เช็คก่อน
เอ้ยเดี๋ยวผมมาดูฐาน
อยู่ในน้ำ อยู่ในน้ำอยู่อะไรเปล่า ไม่มีว่ะ
เออตรงกลาง
มันอยู่ไอ้ไอ้นี่เปล่า มันอยู่แบบตาม
เอ้าเอ้ยทีมเราหลุด พี่ทีมเราหลุด พี่
ทีมหลุดเหรอ เฮ้ยไม่ไม่หรอกไม่หรอก หูอยู่ตั้งกี่คน <laughs> อยู่ตั้งสี่คน มันจะอะไรขนาดนั้น เดี๋ยวก่อนดี หลุดป่ะหลุดป่ะ ได้ไหมได้ไหม
เอาทีมเราหลุดสอง
โอ้ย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 หลุดไปหนึ่งว่ะ
อ๋อทีมมันอยู่กลางทีมมันมันอยู่กลางเฮ้ยทีมมันอยู่กลางเฮ้ยอยู่ฐานเรา ไม่
โอเค โอ้โห โอ้โห แม่งเอาเรื่องว่ะ
เฮ้ยพี่
เอาเรื่องว่ะ
ตาย
ตายป่ะเอาเฮ้ยหนึ่งหนึ่ง
มันอยู่ฐานเรา
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน หนึ่งหนึ่งนี้ <laughs> โอ้ย แล้วพี่จะเอาไงเนี่ย ตายแล้ว ชิบหายแล้ว โอ้โห ทุกอย่างมาโดนที่พี่หมดเลย
โอ้โห
เดี๋ยวก่อนฟาร์มก่อนฟาร์มก่อน
ไม่น่าเลย
ฟาร์มก่อน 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 โอเค โอเค ฟาร์มก่อน หลบหลบ โอ้โห อาหารก็หมดอ่ะ แย่เนี่ย ขั้นวิกฤต ขั้นวิกฤต เดี๋ยวก่อน โอ้โห โอ้โห ต้องเดิน เดินหนี ต้องกระเสือกกระสนมา ตอนนี้อยู่ที่ว่าใครจะเจ๋งกว่ากันแล้วแหละ
ใช่
โอ้โห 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 เดี๋ยวก่อน ฟาร์มก่อน ฟาร์มก่อน
ทีมเรานู้นหลุดไงพี่ตัวกันฐานอะ
เออ มันหลุด มันหลุดไปอ่ะ โอ้โห จี จี ไป อุ้ย จี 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 อือหือ จี จี ไป เยี่ยมนะครับ ก็ขอคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ที่ดูคลิปนี้จนจบนะฮะ เป็นไงบ้างชอบกันบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ผมก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์และถ้าอย่าลืมติดตามหรือกด Subscribe นั่นเอง ซึ่งเป็นกำลังใจให้ผมเองและให้ตามคลิปใหม่ของเราเด่นเอง ก็วันนี้ VictoryCast กับ สี่ โฟร์ Gamer นะฮะ ไม่ สี่ โฟร์ สี่ เอส Gamer ที วี นะครับผมก็ต้องขอลาไปก่อนละกันโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ